สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ เข้าโหมดในสวน ลำสวนผัก ในสวนคุณตาอีกแล้วนะคะ ก็ลกๆแบบนี้เลยนะคะ นี่พริกใบหยิกนะคะ วันเมื่อวานนี้มาฉีดน้ำหมักไว้ เดี๋ยวต้องรอดูผลนะคะ ต้องฉีดบ่อยๆนะคะ น้ำหมักนี่ต้องสองวันฉีดครั้งหนึ่งแล้วก็โอเคเลยนะคะ นี่ค่ะรกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาจัดการให้เตียนนะคะ ไปรอลุ้นกันค่ะ มาช่วยเป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมตัด หญ้ากันนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดเตียนหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไหวไหมคะ นี่ค่ะ โหยเหนื่อย ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ตัดเตียนหมดแล้วนะคะ สำหรับที่ว่า รกๆนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็ จะรกมากนะคะ ตอนนี้ก็ เตียนหมดแล้วนะคะ นี่ นกกระยางขาวนะคะ เต็มเลยนะคะนี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวที่รกๆนะคะ ตอนนี้เตียนหมดแล้วนะคะ นี่ นี่มีฝักกินได้อีกแล้วนะคะ อุ้ย อันนี้ก็เป็นต้น ต้นยางอึ่ง ต้นจีนแดง ต้นหญ้ายางนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ เด็ดยอดสามยอดเคี้ยวสดๆกินนะคะ เป็นยาถ่ายยาระบายอย่างดีนะคะ นี่ น้ำหมักของบ้านไร่วังพยอม เพลีย เพลียกระจุยหนอนกระจายนะคะ นี่ ส่วนตรงนี้ก็เตียนนะคะ ยังเปิดสปริงเกอร์รดน้ำอยู่นะคะ นี่ค่ะ เตียนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องมาพรวนโคน พริกสักหน่อยนึงนะคะ นี่ อันนี้บาลังพยอมเด็ดยอดเขานะคะ เด็ดยอดออก เพราะว่ายอดเขาใบหยิกนะคะ ตอนนี้แตกขึ้นมาใหม่เต็มเลยนะคะ แหมมือ ใบพัดเครื่องตัดหญ้า มาตัดมันห้านาทีใส่น้ำผึ้งซะแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ